จากอำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับ เพิ่นก็ได้เดินทางไปต่อนะครับที่อำเภอศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษเช่นกันนะครับ ที่ห้องประชุมอำเภอศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษนะครับทางด้านนายนพพงษ์พลาดิสัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะครับพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับประกาศได้มอบเงินซอยเหลือ ผู้ประสบอุทกภัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในพื้นที่ตำบลกุงอำเภอศิลาลาดนะครับจำนวน สามร้อยสี่สิบสาม ครัวเรือนนะครับโดยเป็นเงินอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด บาทนะครับทั้งนี้ก็เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากผลกระทบของผู้ประสบอุทกภัย และสร้างขวัญกำลังใจนั่นเองครับพี่เจี๊ยบครับ
ค่ะ
ทางด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะครับเพิ่นก็ได้กล่าวในงานนี้นำนะครับว่าสำหรับจังหวัดศรีสะเกษนี่เพิ่นก็เกิดอุทกภัยในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับรวมทั้งสิ้นแล้วอยู่ที่ ยี่สิบสอง อำเภอ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ตำบลนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก หมู่บ้าน หนึ่ง เทศบาล ยี่สิบห้า ชุมชน และสถานการณ์ได้คลี่คลายกลับเข้าสู่ภาวะปกติในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจังหวัดศรีสะเกษนะครับเพิ่งกะดำเนินโครงการซอยเหลือผู้ประสบภัย อุทกภัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังภัยสิ้นสุดนะครับ โดยการดำเนินงานในเทื่อนี้นะครับเพิ่นกะได้ดำเนิน ซอยเหลือทั้งด้านการดำรงชีพ ด้านพืช ด้านประมง ปศุสัตว์ และบรรเทาสาธารณภัย รวมเป็นเงินทั้งสิ้นอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบเก้าล้านสี่แสนสองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด บาท ห้าสิบสี่ สตางค์นั่นเองครับ
ค่ะ